เฮ้ยมันกินชิปเปอร์เข้าไปเลยเหรอ
ด้วยพลังนี้แหละ ฮะ นี่มันอะไรกันน่ะ
กินชิปเปอร์เข้าไปก็เลยมีชิปเปอร์งอกออกมาจากหน้าผากเลยเหรอ
ฉันจะแสดงพลังที่แท้จริงของชิปเปอร์ให้แกได้เห็นเอง การจั่วครั้งนี้เป็นการรวบรวมพลังแห่งทวยเทพทั้งหมดเอาไว้ พลังของผู้สร้าง พลังของผู้ไถ่บาปหมาเทพจงเป็นพยานให้แก่การจั่วครั้งนี้ <laughs> ก่อนอื่นเลยข้าขอใช้การ์ดเวทมนต์ขุมสมบัติแห่งเทพ การ์ดใบนี้จะทำให้ผู้เล่นทุกคนจั่วการ์ด3ใบ 1 2 3จั่วได้3ใบทุกคนเลยงั้นเหรอ มีเจตนาแอบแฝงอะไรกันแน่นะ เอาละ draw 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 ไม่หล่อชิบหาย จากนั้นข้าขอใช้การ์ดที่คนคุ้นเคยจากและ point 500สับเปลี่ยนการ์ดบนมือ
อีกแล้วเหรอ
มีทันเดอร์บอลอยู่บนมือ2ใบแถมยังจะเปลี่ยนหน้าไพ่อีกจะทำอะไรวะเนี่ย
จากโพไซดอน buff พลังก็กลายเป็นเซอุสทำลาย monster ต่อไปมึงจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นยังไงกันแน่นะ deck มันมีเหี้ยอะไรมั้งวะนี่
ทิ้งการ์ดทุกใบบนมือ และจดตามจำนวนที่ทิ้งไป <laughs> เริ่มมาเพื่อความชัวร์ข้าขอใช้การ์ดเวทมนต์ เฮอริเคน
ใส่เฮอริเคนมาด้วยเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
จากนั้นใช้การ์ดเวทฟิลด์มิติที่ 8 มิติแห่ง ET
ผู้เล่นทุกคนไม่สามารถสั่ง monster ที่มี attack มากกว่า 2,000 โจมตีได้ในทุก standby phase ผู้ที่ใช้การ์ดนี้ monster ทุกตัวในสนามจะ attack ลดลงไป 1,000 และเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถถูกป้องกันได้ มากกว่า 2,000 โจมตีไม่ได้งั้นเหรอ ถึงจะลดไป 1,000 ทุกๆ turn แต่ถุงโร่บวก 2,000 ทุกๆ turn ถึงจะกันเวทกับดัก แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย อะไรกันเนี่ย
มิติที่8มิติแห่ง ET เหรอมันอะไรกันวะน่ะ
ไอ้พวกอ่อนหัดแกคงรู้จักแค่3มิติสินะ มิติที่ 4 มิติแห่งเวลา มิติที่ 5 มิติแห่งทางเลือก มิติที่ 6 มิติแห่งโลกคู่ขนาน และมิติที่ 7 มิติแห่งอนาคตอันหลากหลาย มิติที่ 8 มิติแห่งอนาคตที่เป็นอนันต์จุดสูงสุดของจักรวาล มิติที่เป็นที่สถิตของเทพเจ้า มิติแห่ง ET ยังไงล่ะ
แม่งจะบอกว่า ET ที่กูดูสมัยเด็กแม่งเป็นเทพเจ้ากูเชื่อแม่งออกแล้วกูเป็นดิจิมอนแล้วสัตว์
ก็เข้าใจอยู่นะ ถ้าไม่เห็นกับตามันคงไม่เชื่อ
การ์ดฟิลนี่มันอะไรกันอะแล้วแมวเหี้ยอะไรอยู่ข้างๆเนี่ย
โอ้โดนพวกกัน
อโศกแคทขี้เสือกตัวที่4
เฮียอะไรเนี่ย
สั่งห้ามตีอย่างนี้จะเปลี่ยนสไตล์การเล่นเกมเป็นควบคุมเกมไม่เน้นตีอย่างนั้นเหรอ
ต่อจากนั้นข้าขอออกการ์ดไปอีก3ใบ ร่วง อ่ะโอเค
อ้าวสรุปไม่ได้ออกมาจากหน้าผากเหรอ
หลังจากนั้นขอสังเวย monster เผ่าสัตว์เทพที่ยังอยู่ในสุสาน3ใบหลังจากนั้นทำการอัญเชิญแบบ Exceed
ตัวแทนแห่งทวยเทพคทาพลอมตะภูสังเวยเผ่าสัตว์เทพที่อยู่ในสุสานโดยไม่ต้องสนใจดาวเมื่อผ่าน standby phase นำ overlay ออกหนึ่งเคาน์เตอร์ถ้าครบ3ครั้งจะเป็นผู้ชนะในการ duel ทันทีถ้าการ์ดใบนี้ออกนอกเกมจะแพ้ทันที
อัญเชิญแบบ Exceed อะ
เรียกตัวเองออกมาเป็นการ์ดเลยเหรอ
ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกสมัยก่อนอะแมวเราเคยดูแอลกับชายคนนึงอะแม่งเอาตัวเองมาเป็นการ์ดอะไอสัตว์ไคบะแมนอะ
จริงๆก็อยากตีโต้อยู่นะ แต่เปลี่ยนแผนให้มันรัดกุมดีกว่า ถ้าผ่าน3ครั้งเราก็จะชนะเกมทันทีแถม monster ของมันยังโจมตีไม่ได้อีกด้วยแต่ Exceed มีพลังแค่500จึงสั่งโจมตีได้ เข้า life point เลยสัตว์
คันๆน่ะเอ้ย monster กูมีโจมตีเข้า life point กูได้ไงวะ
Turn and
ไม่เป็นไรถ้ามันเปลี่ยนแนวการเล่นเราก็ปรับตามมันก็ได้โอเรโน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  turn
Draw
ก่อนอื่นขอหมอบการ์ดไว้3ใบหลังจากนั้นร่ายการ์ดเวทมนต์สับเปลี่ยนตัวแทนนำ monster บนสนามกลับเข้า deck และนำตัวที่มี attack ต่ำกว่าจากใน deck ลงบนสนามกลับไปซะงูโร่และอัญเชิญพ่อบากิจากใน deck ลงมาเป็นกรณีพิเศษขอใช้ความสามารถพ่องบากิสั่งทำลายการ์ดเวท field มิติที่8มิติแห่งไอที ไอสัตว์ แค่นี้ก็จบกันแล้วเพอร์ซิอุส
ดูถูกกันมากเกินไปแล้ว ฉันขอเปิดการ์ดกับดัก2ใบต่อเนื่องเลย
โปรดติดตามชมตอนต่อไปเรื่องและภาพโดยสมองน้อย